สวัสดีค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะเดี๋ยววันนี้แม่บ้านจิงโจ้ะคะ่เพื่อนๆมาซื้อปลาค่ะปลาเยอะแยะ,ยะ,ยะ,ยะเลยค่ะเดี๋ยวขุ่นก่อนนะคะเนี่ยแม่บ้านจะเอาปลาแซลมอนไปให้ลูกชายสักชิ้น ปลาอะไรเป็นปลาอะไรคะดูมไม่เป็นดูไม่ออกอกอินเดียนแมคคารวลนี่ปลาทูใช่ไหมเดี๋ยวแม่บ้านขอเลือกปลากันนะคะเดี๋ยวจะไปดูผักกันค่ะ ทุกผักแต่แฉะจังเลยแฉะมากๆเอาแค่นี้แหละเดี๋ยวจะไปซื้อส้มโอร้านข้างนอกค่ะเดินจนเวียนหัวเดี๋ยว <c oughs> ไปจ่ายตังค <ไป S 2> ์กันนะคะเพืซิม,มอนกันนะคะมแม่บ้านกลับบ้านตอนปีใหม่แม่บ้านไปซื้อที่เมืองไทยค่ะลูกสวยๆแต่ทานแล้วมันฝาดค่ะ มันไม่หวานเหมือนที่ออสเตรเลียนะคะดูนี่ลูกโตโตวหวานนะคะอันนี้เขาขายกิโลละหกเหรียญแม่บ้านไม่เอาเยอะค่ะเพราะว่าลูกไม่กินเพราะบ้านก็ไม่กินค่ะแม่บ้านชอบลูกแข็งๆข็จเจ้าแข็งๆขงอนนี้นิ่มไป แข็งแข็งเอาสักห้าลูกพอสวยไหมคะนี่เอาห้าลูกพอตอแล้วคะ่ะห้าลูก ดีค่ะเจอกันอีกทีที่ร้านขายยานะคะวันนี้จะพามาดูเครื่องเครื่องวัดความดัน t h i s one uh, we had it before? No something like this we had it before. Oh okay. โอเคยะเป็นเครื่องวัดความดันที่เราใช้ในบ้านนะคะก็มีหลายรุ่นหลายราคาหลายขนาดดิสอนออนเ e ์เย h สวนนี What about this one? How different? h i s yeah, even this one they have memory. Blood pressure level indicator, average of last three readings, regular heartbeat detection, what's this one? IntelliSense technology, What IntelliSense blood pressure, color indicator, uh, premium This one's deluxe, that's pretty good. That's standard. But I mean, the premium is 99 for the standard and then for this one is 104. Get this one better than This one then. Darling, this one not on sale. Same Yeah. This one's fifty dollars yeah. um, no, twenty-four dollars. And then it goes forty-nine dollars right? um, You take that one? This is like a little bit. แต่ทุกวันนี้บ่ายแล้วเอ็กซ์เพนซีฟด้วยพอบ้านอยากได้แอนดีที่สุด <laughs> ไม่ว่าบอกไม่ต้องซื้อแผ่นกระดาษน,นั้นหรอกแค่มันวัดถูกต้องก็พอแล้วสุขภาพคะ่ะ<ด>ต้องเช็คกยา what else can b e ah I need um h e e l cream หาหครีมทาส้นทเท้าก่อนคะ่ะ h e e l cream darling มีทุกครีมมีทุกอย่างมีแม่บ้านชอบมากๆเลยร้านขายยาออสเตรเลียเลิฟอิดนี่ <c oughs> ไงฮิลครีมฮิลบาร์มมันมีอยู่นะแม่บ้านซื้อที่บ้านนะหาไม่เจอคะ่ะ ฟูดครีมเอาฟูดครีมนี่คือเนอโตรจิน่าดูมีแค่ชิ้นเดียวดูวิห์แบตเตอรี่อ่ะเนาะเดย์ยูสแบตเตอรี่ออริชั่น อยากได้ที่มันต้องชาร์จไฟได้ค่ะถ้าซื้อแบตเตอรี่แล้วถ้าแบตเตอรี่อ่อนแล้วมันก็เราก็กลัวมันจะอ่านค่าไม่ตรงอันนี้ดีไหม่ะเอาแบต

Where can we have this? we just buy it online probably or go yeah, okay. to somewhere. Okay. Okay. What do you think? It's uh, $100 as well. Right okay. Nothing. Yeah, come here please. Huh? What is it? <laughs> oh man, from the culture? Yeah. Oh. <laughs> <laughs> พ่อบ้านจะไปซื้อ,อยาถ่ายพยาธิม่บ้านบอกว่าซื้อที่ไหนที่เคาน์เตอร์นละ้วพ่อบ้านบอกว่าเขาไม่มาขายตามเชลกแม่บ้านใช้มาหลายยี่ห้อแล้วหน้าหนาวต้องทาครีมเลยค่ะทา้ทาเท้าแห้งกำลังหาอยู่ว่าแบบไหนดีอันนี้ก็สะดวกดีเนาะโรอบาม ฟูดพาวเดอร์อ้ยไม่เอาหรอกฟ mm ูดพาวเดอร์นี่แหละค่ะมันมีหลายอี่ห้อให้เลือกคนในตัดสินใจไม่ถูกว่ามันจะเอาอันไหนมา <c oughs> อันนี้แม่บ้านก็ใช้ไปแล้วก็ดีค่ะแต่แม่บ้านเอาไปทิ้งไว้เมืองไทย2หลอดเลย Bomb. How much for that? Mm -hmm. they didn't tell you the price. Telling which cream should I get? Yeah. Right. You get this one. yeah. Which cream should I get? We'll right for yeah. You, uh, $9 for NSA. I used to have this before. It's good, but it's sticky. ครีมทาเท้าก็ลูกแตดนะคะอ้าวทำไมหนักนะเอานี้ไปลองดูดีไหมเนี่ยโอเค I อ r y t h ด s one น i วซ์โ e เฮ a วี่อีเลฟเว่อโอเคอเโอเคดีอย s าโ n เคซัมเอลอดูวนี่ แชมพูหรอครีมอริ่ง What are you working for? <laughs> look, เพราะบ้านถามว่าดูอะไรดูไปเรื่อยๆ I อ e นี้ไม a แฮ tie ายอร ที่รัดผมที่อะไรอย่างเงี้ยแพงแพงขนาเนี้นอยอลารอยค่ะต้แงแงันนี้ดิฮะฮะ ทำไมอันนี้ถูกจังถูกเนี่ยแล้วหนึ่งวิววายชียง Please Two f o two ด้นยสิอ้ถูกจังฮะ เดิมคะ่ะมามุมเดิมร้านเดิมไม่ด้อนจะมาซื้ออันนี้ไข่น้อยน้อยห้าเหรียญห้าเหรียญห้าเหรียญร้อยร้อยสามสิบสี่สิบบาทพอเมคอัพ <Okay. S 1> เอาไปเล่นคะ่ะสักตัวเยอะนะ โอ้ oh my god ใช yeah. ้เงินเยอะเลยค่ะเนี่ย <c oughs> แป้งแคบอก่ <laughs> ป let's go คันนี้ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ <c oughs> รอจ่ายตังค์ค่ะ <c oughs> next please <c oughs>